มุ้งจีบเจ้แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะคะเด้อวันนี้นะคะเจแอนกลับมาบ้านลูกค้าอีกแล้วค่ะอุ้ยโรงงานทำอะไรดอกไม้หรอ ดอกกล้วยไม้ อ๋อก็เลิศแท้พี่น้องเดี๋ยวใส่กล้วยไม้ อ๋อก็ดีแต่ ทำดอกไม้ทำกล้วยไม้ นี่ก็เย็ดกล้วยไม้ เอาแล้วเธอจะไปจอดตรงไหนอะ
ตรงนี้ไง
ว้าวบ้านสุดยอด ชุดยอดสีพิเศษ ไหนนอกผู้รับเหมาคนไหนอะ นี่นะคะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เหมือนกับโรงงานทำเกี่ยวกับ ดอกดอกกล้วยไม้แม่พี่น้อง ดอกกล้วยไม้ นี่ค่ะบ้านลูกค้าสีพิเศษทั้งหลังเลยนะคะสีเทาเข้มเนาะ วันนี้เจแอนก็ มา วัดไซต์ก่อนนะคะ ลูกค้าบอกคุณยืนลุ่มๆก่อนว่าสันว่า อย่าเจแอนดำมาจากพี่น้อง
ก็ก็มันกินซอสครีมได้ดีแต่ว่าถามว่ามันกินซอส
บ้านลูกค้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ซอสเค็ม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็มันก็ไม่ค่อยได้กินนมช่วงนี้ก็กินไม่ได้ มื้อเที่ยงนะ ไม่ได้กินยาแก้อักเสบ แล้วก็กินนมหมดแล้วใช่ปะที่กิน เอาทำไมมันกินให้หมดอ่ะ แล้วมันกินไปเท่าไหร่ ครึ่งเดียวเองเหรอแล้วมันก็บอกกินให้หมดก่อนนี่ไง
อ๋อเข้าไปได้ใช่ไหมคะ ได้ได้ค่ะ นี่ค่ะ หน้างานบ้านลูกค้าจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ อุ้ยมีแต่บานใหญ่ๆนะพี่น้อง อืมสีเทาเข้มซาฮารา เทาเข้มซาฮารานะคะ มุ้งจีบทั้งหลังเลย เดี๋ยวแอนก็สำรวจก่อนเนาะ เป็นบานอิสระ มุ้งจีบอิสระ น่าจะเข้ายังไงเนาะเขาบ่เป็นด้วยค่ะพี่น้องมัน ไม่ใช่อิสระนี่หว่า มันเป็นบานเปิด เอ้า เปิดบ่เป็นอะไรพี่น้องข่อยบัดทีนี้ แอบตลกตัวเองนิดนึง นี่ค่ะ มีแต่บานใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย สามเมตรกว่าแทบช็อก อลังมาก โรงงานทำดอกไม้ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้มาละสิบกว่าบาทเนี่ยนะพี่น้อง สิเลิศแท้ จีบสีเทาเข้มทั้งหลังเลยนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการมุ้งจีบเจ้แอนด้วยค่ะเด้อ วันนี้ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายมีคลิปเลย ไปทำธุระนะคะ นี่ค่ะ งานประมาณกับ ร้อยกว่าตารางเมตรมั้งหรือสองร้อยเพราะว่ามันมีแต่บานใหญ่ๆ มีแต่มุ้งจีบอิสระเบิดนะคะพี่น้อง สำรวจนะคะ สำรวจ จักเมตรแล้วนี่เธอ สามเมตรกว่าไหมเนี่ย
ประมาณสาม
เป๊ะปะ เป๊ะเป๊ะปุรังเยะ
สวัสดีคุณแอนที่ผมโทรคุยด้วยเมื่อเช้าสวัสดีครับผมโบ๊ทครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้สีนะคะคุณโอ๊ตเป๊ะ
ครับผมเดี๋ยว
เทาเข้มค่ะ
สักครู่นะ
ค่ะ
ใกล้เสร็จละเออ คุณตี้เลยตี้เอา อยู่นอก นอกไหน ไม่เห็นเลย อ๋อตรงนั้นเราคนงาน มีไม่ค่อยสบาย เราดีไม่ค่อยสบาย
ใช่ใช่เพราะผมก็ทำผมก็รับรับเหมา
มันจะพับไปข้างนอก
หนูยังเปิดไม่เป็นเลยโอเค อ๋อนี่ไงไม่ต้องตีอิสระค่ะ
เปิดนี่ปุ๊บแล้วก็ แล้วก็มาดันนี่
ได้เสริมกล่องไหมเธอไม่ต้อง แปะข้างหน้าเลย
มีปั๊มดอกไว้หน่อยนึงให้ไม้เทียมมา มาติดละ
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ
อันนี้ไปจีบอิสระเธอจดเลยค่ะ
อิสระนี่คือยังไง
เลื่อนซ้ายก็ได้เลื่อนขวาก็ได้เป็นแบบนี้เอาเอาตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ
มุ้งจีบทั้งทั้งชุดนี่เลยใช่ไหมใหญ่ๆอ่าแล้วแบ่งครึ่งอ๋อไม่ใช่แบ่งครึ่งสิ
ใช่ค่ะก็คือติดเต็มบานเลยค่ะ
ก็คือติดเพดาน
เลื่อนซ้ายก็ได้เลื่อนขวาก็ได้
เลื่อนไปเก็บซ้ายก็ได้เลื่อนมาเก็บขวา
คืออันเนี้ยมัน
ใช่
ก็ได้
จะมันจะแบ่งเป็นช่วงๆครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
เป็นช่วงต่อกัน แต่ทีนี้
มันมีมันมีทำเป็นซาร่าได้ป่ะเพราะว่านี่ของเราเป็นสีซาร่า
อันนี้ได้อันนี้ได้สีนี้เลยค่ะสีนี้เลยค่ะ
นี่ไง ถืออยู่นี่
อ๋อโอเคก็คือที่ถืออยู่นี่เลยอ่าพี่โอเคครับ
ค่ะ
เยี่ยมเลยอ่ามาครับ
ก็คือ
เลื่อนก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ใช่แต่ว่าอันนี้มันแค่แค่นิดเดียวแต่ถ้าบานกว้างมันก็จะเป็นบานที่ต่อต่อต่อช่วงกัน
เพราะว่าหน้างานมันบังบังคับเลยค่ะ
แล้วแปลว่าเราจะมีไอ้อย่างเงี้ยหลายตัว
เอ่อประมาณสักสามคู่
สามเฟรมค่ะ
สามคู่
เนี่ยครับหนึ่งคู่ สองคู่สามคู่
เนื่องด้วยบานมันใหญ่ค่ะ
ก็มันสามารถลากไปติดติดกันได้ป่ะลากไปดัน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 
ใช่ ใช่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เหมือน
เราไม่สามารถทำเป็นสองแบบเปิดซ้ายเปิดขวาได้
อ๋อก็
บานมัน
ได้ค่ะแต่บานมันกว้าง
เดี๋ยวนะ
คือความแข็งแรงมันก็จะน้อย
ขอเอาใหม่ เราแบ่งตามนี้ได้ไหม
ก็จะเป็นสามครับเนี่ยครับสองคู่
อ๋อมันก็จะเป็นสาม
สามช่วงค่ะ
คู่นี้แล้วก็มาคู่คู่นี้
ใช่ครับ
แล้วก็คู่นั้น
ครับ
ตอนที่ปิดมุ้งหมด
ครับ
เราพับเก็บไปฝั่งนี้ก็ได้
ดีละ เฮ้ยอ๋อแต่ตรงกลางเราเปิดไม่ได้
ก็จะมาเปิดได้ตรงนี้ครับตรงนี้กับฝั่งนี้
เปิดได้ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้
ไม่ตรงกลางเนี่ยคู่นี้มันเป็น
ขยายออกครับ
มันมันเป็นตรงกลาง
งั้นต้องเป็นสี่
เออ
สามไม่ได้ต้องเป็นสี่ใช่ไหม
เป็นสี่ได้ไหม คือโอกาสที่จะเปิดหมดเลยอย่างเงี้ย
มันน้อย
เราก็ น้อยมากไม่
แต่ตรงกลางต้องเปิดแน่นอน
ไม่ค่อยได้เปิดหลักๆก็จะเปิดอยู่แค่นี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
มันต้องถ้าสมมติว่าจะเชื่อมจริงๆมันต้องมีสองข้างอ่ะหนึ่งกับสอง
หรือวินก็จะต้องเก็บอันนี้ปลืดมาจบตรงนี้
ก็จะโล่งตรงกลางนะครับ ใช่ครับเวลาเวลาเลื่อนนะครับก็จะโล่ง
ท้ายคลิปนี้มุ้งจีบเจแอนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ตรงกลางก็จะมองโล่งๆ แต่ว่าเวลาเข้าออกก็คือข้างในมันจะเปิดง่ายแต่ข้างนอกมันจะเปิดยาก
เดี๋ยวเจแอนขออนุญาตไปวัดไซส์หน้างานลูกค้าก่อนนะคะ
ถ้าเปิดบานประมาณ
สวัสดีค่ะ
อาจจะผลักบานเนี้ย